รายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดเป็นรายการเพื่อเสริมสร้างความรู้ทางเลือกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สวัสดีครับผมหอยพิศัษนะครับพบกันในรายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดตอนที่76เก็บตกหลังรบเชียงใหม่พระพุทธสิงิงและหลวงสรศักดิ์ คุณผู้ชมครับผมมีช่อง YouTube หอยอภิษักออฟฟิเชี Facebook Fanpage หอยอพิษัก Fanspace รายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดเวอร์ชั่นพอดแคสต์และรุ่นเก่าเล่าเกร็ดเวอร์ชั่นบทความอ่านได้ฟรีในแอป to Read นะครับ EP 75ผมเล่าเรื่องที่อยุธยาตีได้เชียงใหม่ในสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชไปแล้วแต่มันยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจตามมาอีกมากมายคุณผู้ชม EP นี้76ผมเลยขอเก็บตก เกร็ดความรู้ต่างๆที่ผมได้ตัดออกไปในตอนก่อนๆนะฮะเพื่อมุ่งหวังจะให้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาของผู้ชมทุกท่านและเช่นเคยครับ EP 76นี้ผมได้รับความช่วยเหลือด้านข้อมูลจากคุณนับเก้าวเกียรติชวีพันธ์และคุณอาชิรวิทย์อันธพันธ์ช่อง YouTube h i d d e นอยุทยาต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมาณที่นี้นะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปก of ันเลยหัวข้อแรกคำให้การชาวกรุงเก่าที่มาของศึกรบเชียงใหม่ ํำให้การชาวกรุงเก่าคุณผู้ชมเล่าถึงมูลเหตุที่สมเด็จพระนารายยกทัพไปตีได้เชียงใหม่ซึ่งแตกต่างจากที่ระบุไว้ในพระราชพงสาวดารของกรุงศรีอยุธยาเป็นอย่างยิ่งผมเรียกได้ว่าเป็นคนละโลกเลยคุณผู้ชมเพราะมีเรื่องของพระพุทธรูปสําคัญอย่างพระพุทธสิหิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับํำให้การชาวกรุงเก่าเล่าไว้นะครับว่าพระนารายย ํำให้การชาวกรุงเก่าเรียกว่าพระนารายทรงทราบว่าพระเจ้าเชียงใหม่มีพระพุทธรูปสําคัญหลายองค์คือพระพุทธสิหิงซึ่งพระเจ้าเชียงใหม่เอาแก้วมณีฝังเป็นพระเนตรทําให้พระพุทธสิงิ์แสดงปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศได้นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีพระนาคโปรกแกะด้วยไม้แก่นจันแดงทั้งแท่งนะครับ พระนารายจึงใครท่ทาสงครามกับเชียงใหม่และอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญลงมายังกรุงศรีอยุธยาโดยจัดทัพมีไพรพล90,000ให้เจ้าพระยาโกษาเป็นแม่ทัพใหญ่นอกจากนั้นยังมีทัพเรือและทัพเสริมอื่นๆอีกมากมายรวมทั้งสิ้นแล้วมีจำนวนไพรราบทั้งหมดนะครับ250,000มหาศาลมากคุณผู้ชมยกขึ้นไปตีเชียงใหม่ ฝ่ายพระเจ้าเชียงใหม่ก็จัดทัพยกออกมาตั้งรับนอกกำแพงเมืองนะฮะมีการประทะกันทำให้ไพร่พลล้มตายเป็นจำนวนมากทั้งสองฝ่ายพระยาศิหาราชเดโชนายทหารของอยุธยานะครับขี่ม้ารำทวนออกไปร้องท้าให้คนมีฝีมือในเชียงใหม่ออกมาสู้กันหน่อยซิแต่ทางเชียงใหม่เงียบนะครับไม่มีใครรับคำ้า พระยาศีหราชเดโชจึงกลั้นใจหายตัวเห็นแต่ดาบนะครับทหารเชียงใหม่ก็ตกใจกลัวพากันแตกหนีเข้าเมืองไปอายุทยาจึงตั้งค่ายล้อมเมืองเชียงใหม่ไว้ทีนี้ขอให้สังเกตให้ดีคุณผู้ชมเรื่องที่พระยาศีหราชเดโชมีวิชากลั้นใจหายตัวเนี่ยนอกจากในคำให้การชาวกรุงเก่าซึ่งเป็นเอกสารของพมา่า คำแล้วนะรับยังถูกพูดถึงในอีกหลายแห่งเช่นพงศาวดารของอยุทยาก็อย่างเช่นฉบับสมเด็จพระพนรัต์วัดพระเชตุพนฉบับตัวเขียนฉบับพระราชาทะเลขาก็เล่าไว้ตรงกันเลยนะครับและนอกจากนั้นมหาราชวงศ์พงศาวดาพรพม่าเองก็พูดไว้เหมือนกันว่ามีแม่ทัพของอยุธยาคนหนึ่งที่โดนจับตัวได้แล้วก็หายตัวหนีไปได้นะครับเขาใช้คําว่าหายตัวหนีไปได้เรื่องนี้ คุณอชิรวิทย์อันธพันธ์ตั้งข้อสังเกตไว้ผมมาอ่านแล้วก็เออจริงด้วยพูดไว้ตรงกันหลายแหล่เลยนะครับน่าสนใจมากๆอะต่อมาพระนารายเห็นว่า ทหารเชียงใหม่เอาแต่อยู่ในเมืองไม่อยอมออกมารบนะครับจึงแต่งหนังสือส่งเข้าไปถึงพระเจ้าเชียงใหม่ใจความว่าที่ยกทัพมาครั้งนี้มิใช่เพราะอยากได้บ้านเมืองแต่อยากได้พระพุทธรูปสำคัญขอให้พระเจ้าเชียงใหม่ส่งพระพุทธรูปออกมาเชียงใหม่กับอยุธยาจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันสื่อไปแต่ถ้าไม่ยอมส่งพระพุทธรูปออกมาก็ขอให้ยกมารบกันตามราชประเพณีแต่ว่าพระเจ้าเชียงใหม่ก็ยังไม่ยอมออกมารบตามเคยนะครับ พระยาศรีหราเดโชจึงอาสานำทหารออกรบและสามารถตีหักเข้าเมืองเชียงใหม่ได้ํำให้การชาวกรุงเก่าบอกว่าพระโพธิสารเจ้าเมืองเชียงใหม่ถูกอาวุธพิราลัยในที่รบทหารอายุทยาจับได้นางทิพลีลาพระมเหสีและพระโอรสกับขุนนางทั้งหลายไว้ได้นะครับพระนารายจึงอันเชิญพระพุทธศิหิงกับพระแก่นจันแดงมาไว้ในพระพลา ให้มีมหรสพสมโพธแล้วตรัสถามพระยาแสนหลวงอํามา์ของพระเจ้าเชียงใหม่ดังนี้ครับเราได้ทราบว่าพระพุทธสิงิ์นี้มีอนุภาพเหาะเหินเดินอากาศได้จริงหรือพระยาแสนหลวงกราบทูลว่าแต่เดิมเมื่อพระพุทธสิงิ์ยังปฏิสถานอยู่ที่เมืองปาตลีบุตรนั้นเหาะเหินเดินอากาศได้จริง แต่มีคนทุจริตมาควักเอาแก้วมณีที่ฝังเป็นพระเนตรไปเสียแต่นั้นมาพระพุทธสิหิงก็เหาะเหินเดินอากาศไม่ได้พระนารายทรงตั้งพระโอรสของพระเจ้าโพธิสารขึ้นเป็นพระเจ้าเชียงใหม่แล้วอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญทั้งหมดลงเรือเสด็จกลับอายุทยาและมีพิธีสมโภชอย่างยิ่งใหญ่นั่นคือเนื้อหาจากคำให้การชาวกรุงเก่านะครับ หัวข้อต่อไปหลักฐานเมืองเหนือยืนยันเรื่องอยุธยาได้พระพุทธสิหิง คุณผู้ชมยังจําพระยาแสนหลวงคนเมื่อกี้ได้ไหมคนที่กราบทูลพระนารายณ์เรื่องพระพุทธสิงห์เมื่อกี้นี้นะครับคุณนับเก้าเกียรติชวีพันธ์อธิบายเพิ่มเติมไว้นะครับว่าในภายหลังเนี่ยเชื้อสายของพระยาแสนหลวงได้เข้ารับราชการในกรุงศรีอยุธยาเป็นออกพระเสียราชชัยมหาสุรินทร์บุรินพิริยะพาหะพระท้ายน้ําในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับซึ่งปรากฏหลักฐานในประชุมจดหมายเหตุสมัยอยุธยาภาคหนึ่งหมวด2เรื่อง12 สร้างพระวิหารร่มพระแท่นศิลาอาจจังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อพุทธศักราช2297ในรัชกาลสมเด็จพระบรมโกศโดยหลักฐานชิ้นนี้คุณผู้ชมช่วยยืนยันทั้งเรื่องการเข้ารับราชการของเชื้อสายพระยาแสนหลวงและยืนยันการที่อยุธยาได้พระพุทธสิหิงมาจากเชียงใหม่ด้วยผมคัดลอกบางช่วงบางตอนของสำเนาจารึกฉบับนี้เป็นสำเนาจารึกนะครับมาให้ดูดังนี้ครับ ด้วยออกพระศรียราช,ชัยมหายสุรินบุรินพิริยะพาหะพระทายน้ำยกเชื้อฝ่ายปู่พระเจ้าชิมตุงฝ่ายย่าเป็นบุตรเจ้าฝาไหลฆ่าได้กินเมืองละครฝ่ายตาเป็นบุตรพญาแมนได้กินเมืองเชียงใหม่และครั้งสมเด็จพระนารายณ์เป็นเจ้ามารบเมืองเชียงใหม่ไม่ได้พระพุทธสิหิง แล้วกว่าต้อนเอาแมลาวทั้งนี้ลงมาเป็นข้าพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาและทรงพระมหากรุณาเป็นที่สุดที่ยิ่งปลูกเรียงแต่ปู่แล้วมาบิดาแล้วมาพี่น้องให้เป็นพญายมราชต่อๆกันมาได้เป็นนะ้าเป็นที่พึ่งแกแมลาวทั้งปวงแล้วคุณนับเก้าเกียรชวีพันธ์อธิบายต่อนะครับว่าข้อความในสำเนาจารึกฉบับนี้ ที่เขียนไว้ว่าไม่ได้พระพุทธสิหหิเนี่ยจริงๆแล้วเขาอ่านผิดนะครับเพราะว่าที่จริงในจารึกเนี่ยเขาเขียนว่าได้พระพุทธสิหิงนะครับได้พระพุทธสิหิงนี่จึงเป็นหลักฐานสําคัญอีกชิ้นที่ช่วยยืนยันว่าในการตีได้เชียงใหม่คราวนี้สมเด็จพระนารายได้ทรงอัญเชิญพระพุทธสิหิงลงมาที่กรุงศรีอยุทยาจริงหัวข้อต่อไป พระพุทธสิงหงประดิษฐานที่ใดในอยุธยาคำให้การขุนหลวงวัดประดูทรงธรรมเอกสารจากหอหลวงช่วยยืนยันเรื่องสถานที่ประดิษฐานพระพุทธสิหงหงนะฮะและพระพุทธรูปแก่นจันแดงในกรุงศรีอยุธยาโดยคำให้การขุนหลวงวัดประดูทรงธรรมได้ระบุไว้ในตอนที่ชื่อว่าว่าด้วยสิ่งซึ่งเป็นหลักเป็นประธานเป็นสีพระนครดังนี้ครับ พระมหาพุทธปฏิมากรที่มีพระพุทธานุภาพเป็นหลักกรุงนั้น8องค์คือพระพุทธสีสันเพชรดายานยืนสูง8วาหุ้มท้องคำทั้งพระองค์อยู่ในมหาวิหารวัดพระสีสันเพชรหนึ่งพระพุทธสิหิงนั่งคัดสมาธิเพชรหน้าตักสี่อกหล่อด้วยนาคชมพูนุ์อยู่ในพระมหาวิหารยอดปรางปราศาสตร์ในวัดพระสีสันเพชรหนึ่ง พระพุทธบรมไตรภพนาทนั่งสมาธิหน้าตักศอกคืบหล่อด้วยทองคำทั้งแท่งทรงเครื่องต้นอยู่ในพระวิหารวัดพระศรีสันเพช 1. หนึ่งพระพุทธสยมภูวยานโมลีนั่งสมาธิหน้าตัก16ศอกหล่อด้วยทองเหลืองอยู่ในพระมหาวิหารยอดมนดในวัดสุมงคลบอพิษหนึ่ง พระพุทธบรมไตรโลกนาถศาสดาญยานนั่งสมาธิหน้าตักหกอกหล่อด้วยทองเหลืองอยู่ในวัดโคกหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงนางเชิงทรงนั่งสมาธิหน้าตักสิบศอกอยู่ในพระวิหารวัดพระนางเชิงหนึ่งพระพุทธคันธาราราชนั่งสมาธิหน้าตักศอกหนึ่งหล่อด้วยทองสำริดลอยน้ำมาแต่ปากใต้เชิญไว้ในวิหารวัดธรรมิกร,ราช มีพระพุทธานุภาพมากขอฝนให้ตกก็ได้ 1. พระพุทธจันแดงอยู่ในพระวิหารวัดพระศรีสันเพชญ์หรวม 8. พระองค์โดยสรุปแล้วคุณผู้ชมคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมบอกว่าพระพุทธสิหิงอยู่ที่ พระมหาวิหารยอดปรางปราศาสตร์ในวัดพระศรีสันเพชรส่วนพระพุทธรูปแก่นจันแดงนั้นอยู่ในพระวิหารวัดพระศรีสันเพชนะครับหัวข้อต่อไปผลกระทบของสงครามเราได้รับรู้ข้อมูลของฝ่ายอยุธยามาเยอะแล้วคุณผู้ชมทีนี้ลองมาดูผลกระทบของสงครามที่เกิดขึ้นกับชาวเชียงใหม่กันบ้างนะครับ คุณนับเก้าเกียรติชวีพันได้ค้นเอกสารที่น่าสนใจมาอีกหนึ่งชิ้นได้แก่ตำนานสี่เกลอวัดดอนแก้วอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีส่วนที่น่าสนใจสุดๆอยู่สองตอนนะครับตอนแรกอยู่ในช่วงท้ายของใบลานตำนานสี่เกลอวัดดอนแก้วซึ่งเล่าการตีเมืองเชียงใหม่ของสมเด็จพระนารายไว้ดังนี้ครับพญานาาย์ฝ่ายไทยก็ได้หื้อเสนาแห่งตนไปรบเอาเมืองหงสาวดีวันนั้นแหละ ครั้นว่าเลิกทัพแล้วก็มาทางเมืองเชียงใหม่แหลกส่วนว่ากาลยามนั้นเมืองเชียงใหม่ก็เป็นลูกเมืองอังวะแหล่ส่วนเสนาแห่งพญานารายมารบเมืองเชียงใหม่บอกได้แล้วก็เลิกทัพลงไปอโยธยาบอกใื้พญานารายขึ้นมารบเอาเมืองเชียงใหม่วันนั้นอันว่าศึกแห่งพญานารายปางนั้นก็เป็นมหาศึกอันใหญ่ร้ายแรงยิ่งนัก คนทั้งหลายได้รับคำทุกข์เป็นอันยิ่งก็ลวดได้เมืองเชียงใหม่ไปเป็นลูกน้องเมืองอโยธยาแหละและสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างของตำนานสี่เกลอวัดดอนแก้วก็คือการสะท้อนความรู้สึกของคนล้านนาที่มีต่อสงครามตีเมืองเชียงใหม่นะครับดังนี้ครับ เป็นดังพระนารายเจ้าได้มากระทำศึกกับเท้าเชียงใหม่คราวนี้คนทั้งหลายนองน้ำตาบอกขาดสายแหลเหตุบ้านช่องถูกไฟไหม้หมดเสี้ยงบ่มีที่อยู่ที่อาศัยบ่มีผ้าเสือ้อเงินคำก็ย่อยยับไปบ่มีผ้าติดเนื้อเสื้อติดตัวอยู่เสวยทุกยากก็เพราะพญาเจ้าตกลงคำจุลมแห่งโลก ใครได้บ้านใครได้เมืองนั่นแหละนั่นคือข้อความจากใบลานตำนานสี่เกลอวัดดอนแก้วอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ที่สะท้อนให้เราเห็นถึงผลพวงของสงครามได้อย่างน่าสะเทือนใจนะครับต้องขอขอบพระคุณคุณนับเก้าเกียรติชีวีพันอีกครั้งสำหรับการรวบรวมเอกสารหายากของล้านนาเหล่านี้นะครับหัวข้อต่อไปที่มาของข้อสันนิษฐานเรื่องชาติกำเนิดหลวงสรศักดิ์ คุณผู้ชมและแล้วก็มาถึงสิ่งที่น่าสนใจเป็นไฮไลท์ของ EP นี้นะครับย้อนกลับไปในตอนที่ หลังจากสมเด็จพระนารายณ์สามารถเข้ายึดเชียงใหม่ได้สำเร็จแล้วในตอนนั้นก็มีการริบทรัพย์จับเฉลยกันมากมายอันเป็นธรรมเนียมของสงครามสมัยโบราณน,นะครับพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัทะเลขาบอกเอาไว้ว่าในตอนนั้นมีการจับตัวพระยาแสนหลวงและลูกเมียรวมทั้งการได้ครัวใสนาบดีเมืองเชียงใหม่การจับได้พลเมืองเชียงใหม่เป็นเฉลยการริบได้ช้างม้าอาวุธและอีกมากมายนะครับ ฉบับพระราชาทะเลขาบรรยายต่อไปว่าจากนั้นสมเด็จพระนารายก็ได้ทรงเลือกธิดาพระยาแสนหลวงไว้เป็นนางสนมนะครับธิดาพระยาแสนหลวงเอาไว้เป็นนางสนมและพระสนมของสมเด็จพระนารายที่เป็นธิดาพระยาแสนหลวงพระองค์นี้แหละครับที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องชาติกําเนิดของหลวงสรศักดิ์โดยตรงเพราะมีข้อสันนิษฐานกระแสนหนึ่ง ย้ำว่าเป็นข้อสันนิษฐานกระแสหนึ่งแต่ว่าเป็นกระแสที่มาแรงมากๆจนถึงปัจจุบันเลยนะครับว่าต่อมาเนี่ยพระสนมจากเชียงใหม่พระองค์นี้ได้ทรงพระขันขึ้นก่อนที่สมเด็จพระนารายจะพระราชทานพระสนมพระองค์นี้ให้แก่พระเพทราชาเจ้ากรมคชบาลและบุตรที่เกิดจากพระสนมองค์นี้ก็คือหลวงสรศักด์ ซึ่งต่อมาก็คือสมเด็จพระสันเพชรที่8หรือว่าพระเจ้าเสือนั่นเองนะครับย้ำอีกครั้งคุณผู้ชมนี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานกระแสหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าเป็นกระแสที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเอาละครับนั่นคือทั้งหมดของ EP นี้ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากคุณนับเก้าเกียรติชวีพันธ์และคุณอชิรวิทย์อันธพันธ์จากช่อง YouTube ฮิตเด่นอยุธยานะครับเอกสารอ้างอิงครับ 1. พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหาทะเลขาผมฝังลิงก์สำหรับอ่านฟรีไว้ที่ใต้คลิปเวอร์ชัน YouTube จากเว็บไซต์ d i g i t a l c e n t e r f i n e a r t s g o t h นะครับ 2. องคำให้การชาวกรุงเก่าอันนี้จะเป็นลิงก์อ่านฟรีของอห้องสมุดวชิรยานเว็บไซต์ห้องสมุดวชิรยานผมฝังลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 3. าคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมเอกสารจากหอหลวงก็จะเป็นลิงก์ของเว็บไซต์ห้องสมุดวชิรยานเหมือนกันผมฝังลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสศาสตราจารย์ดรศักชัยสายสิงศิลปะล้านานา พุทธสิหิงในศิลปะล้านนาตอนที่3ทับหคณะโบราณคดีศิลปากรอ,อันนี้เป็นลิงก์ YouTube ผมฝังลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ